การให้ที่เราพูดกันง่ายๆ ก็คือการดูแลจิตใจกัน ในทุกวันที่เราผ่านไปเนี่ยขอให้มีช่วงเวลาบางช่วง เราคิดถึงคนอื่นบ้าง เริ่มคนใกล้ตัว เริ่มที่คุณพ่อคุณแม่ เริ่มที่พี่น้องของเรา เริ่มที่คนร่วมงานของเรา เราค่อยๆขยายวงไปเรื่อยๆ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการดูแลคนใกล้ตัวเรา เราดูแลเรื่องจิตใจก่อน เมื่อเราดูแลเรื่องจิตใจกันได้ เราค่อยขยับต่อ เราก็ไม่ทราบหรอกครับว่ามีโครงการ Long Term Care อยู่ที่นี่ตอนนั้นพอมาทราบเรื่องจากเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆจากพี่อาสาสมัครก็ดี จิตอาสาก็ดี เราเริ่มเข้าใจชุมชนมากขึ้น เขามีความรักในเพื่อนบ้าน เหมือนกับเป็นญาติของเขาเอง มีความรู้สึกว่าเขาเป็นญาติผู้ใหญ่ของเขา เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชนนี้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้สูงอายุก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราก็เลยมองเป็นระยะยาวว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือจุดเริ่มต้น
ผู้ป่วยที่เข้ามาในโครงการนะครับก็จะเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการประเมินภาวะสุขภาพจากทีมพยาบาลทีมบริบาล ส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ทั้งผู้พิการด้วยก็ประมาณ 20 รายที่ลำบากมากนะครับ
ช่วงแรกในการเริ่มต้นเรามีอุปสรรคเพราะเราอยู่ไกล ผมอยู่กรุงเทพที่นี่ก็อยู่ที่อุบลแต่ช่วงแรกในการ communicate ก็มีปัญหาว่าผมจะไม่ค่อยทราบเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องขอบคุณทางอาสาสมัครทุกคนเราเรียกว่าเรามี LINE Group เกิดขึ้น ก็มีการ add กันเข้ามา LINE Group อันนั้นเนี่ยมันเป็นภาพเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆของทุกวัน อาสาสมัครที่ไปตามบ้าน คุณตาคุณยาย จะถ่ายรูปมาให้เราดู ว่าวันนี้ได้ทานอะไรมั่งวัดความดันเท่าไหร่ ล้างแผลแล้วเป็นยังไง มีการเข้าไปตัดผมให้ ตัดเล็บเท้าให้ทำความสะอาดบ้านให้ อันนี้เป็นภาพที่อยู่ในไลน์กลุ่มที่เราเห็นทุกวัน มันเป็นภาพที่เรารู้สึกดีมี connection กับสังคมนี้ ตัวผมเองอยู่กรุงเทพเรามาทุกวันที่นี่ไม่ได้ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ผมมองเห็นชุมชนเล็ก ๆ ที่เราได้ช่วยเหลือ เป็นความสุขทางใจที่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นบ้าง
เราไม่มีวันหยุดค่ะ เราทำทุกวัน เพราะว่าเราอยู่ในชุมชน เคสไหนที่มีความต้องการ เขาก็จะเรียกหาเรานะคะ
เรามีความรู้อยู่แล้ว คุณหมอ confirm ให้ตลอด เวลาอยู่ในรพสตเขาจะ conference ให้ว่าให้เราทำเป็นหมดให้ความรู้หมดเลย ชุมชนเขาก็จะเชื่อใจเรา เขาจะไม่ไปรพสตเลย เคสที่ออกจากบ้านยากไปลำบากต้องเหมารถเหมาเรือ เพิ่มค่าใช้จ่าย ภูมิใจมากที่เรามีโอกาสได้ช่วยผู้ที่ไม่มีโอกาสที่จะไปแล้วก็ใช้จ่ายเยอะๆอย่างนั้นนะคะ
ช่วงโควิดนี่ก็ลำบาก แต่ลำบากในคนละลักษณะกัน บังเอิญกลุ่มนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียง ฉะนั้นเขาจะออกมาข้างนอกไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องระวังอย่างเดียวก็คือผู้ที่จะเข้ามาสัมผัสเขา แต่โชคดีทางพี่ๆทางสาธารณสุขก็มีความสามารถและได้การ training ได้การรับรู้อย่างดีว่าเราจะต้องจัดการยังไงกับเรื่องโรคนี้ ช่วงเริ่มต้นแมสที่นี่ไม่มี หายากมาก ผมพยายามหาส่งมาจากกรุงเทพต้องแย่งซื้อกัน ส่งมาได้ช่วยบางส่วน แต่ความที่เขาน่ารักกันเป็นชุมชนที่เข้าใจว่าทำยังไงบ้าง เขาก็ทอแมสด้วยมือกันเอง เอาง่ายๆแหละครับ เอาผ้าที่เคยใช้แล้วมาซักทำความสะอาด มาตัดเย็บมือแล้วทำแมสแจกกันเอง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเรื่องเล่าเล็กๆ ว่าในความสำเร็จในการต่อสู้กับโรคนี้เนี่ยชุมชนนี้ผ่านมาได้ยังไง
ในช่วงโควิดคุณนนท์ก็สนับสนุนวัสดุครุภัณฑ์การแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โมสแกนอะไรพวกนี้ครับ รวมทั้งแมสด้วยนะครับ
ทุกคนเป็นฮีโร่ได้หมด ไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ตอนนั้น ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือเรา เขาต้องการอะไร แล้วคุณตอบ อันนั้นไหม ฮีโร่เกิดขึ้นได้ ทุกเวลาทุกวินาที คุณเลือกจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ ถ้าเราเลือกที่จะเป็นฮีโร่ณ moment นั้น คุณเป็นได้ทันที